วันนี้มีการรวมตัวของเครือข่ายชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่จังหวัดสกลนครนะคะเรียกร้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเร่งรัดถอนทะเบียนวัดดอนสวรรค์ออกจากทะเบียนวัดร้างค่ะเพราะว่าไม่ต้องการให้เข้าไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์จากวัดธรรมกายค่ะ ตัวแทนเครือข่ายรักษาดอนสวรรค์เพื่อไทยสกลทวงถามเหตุผลกับนายกนกแสนประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรณียังไม่เพิกถอนทะเบียนวัดดอนสวรรค์ออกจากทะเบียนวัดร้างแม้เคยมีคำสั่งจากอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครให้ถอนการออกโฉนดรวมถึงการถอนทะเบียนวัดดอนสวรรค์ออกจากทะเบียนวัดร้างไปแล้วแต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกลับออกหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคนปัจจุบันเพื่อให้รวบรวมหลักฐานที่อาจมีผลให้ออกโฉนดที่ดินให้กับวัดดอนสวรรค์อีกครั้ง
รอบนี้คือทะเบียนวัดร้างยังอยู่ ต้องเข้าใจนะครับ การออกโฉนดได้มันจะต้องมีทะเบียนวัด นะครับเมื่อทะเบียนวัดร้างยังอยู่ตราบนั้นขอออกโฉนดวันไหนก็ได้ ฉะนั้นเราถึงบอกตราบใดที่ทะเบียนวัดร้างยังอยู่ การออกโฉนดจะปรากฏออกมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ ก็จะเป็นภาระให้พวกเรามาต่อสู้กันเองฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำที่สุดก็คือให้สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติถอนทะเบียนวัดร้างออกไปซะ
เครือข่ายรักษาดอนสวรรค์เพื่อไทยสกลเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อให้เร่งรัดการดำเนินการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติถอนทะเบียนวัดดอนสวรรค์ออกจากทะเบียนวัดร้าง ที่ดินวัดดอนสวรรค์จำนวน 85 ไร่ตั้งอยู่กลางบึงหนองหานจังหวัดสกลนครก่อนหน้านี้มีกลุ่มบุคคลที่ถูกพาดพิงว่าเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายยื่นขอออกโฉนดที่ดินเพื่อใช้เป็นธรณีสงฆ์แต่ถูกคัดค้านโดยชาวบ้านส่วนหนึ่งในจังหวัดสกลนครค่ะ